ถึงสูงศักดิ์อัครฐานศักดิ์ปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เก้าข้อคิดชีวิต คิดได้ดังนี้ก็สบายจะได้ทุกวันและมีชีวิตที่เป็นสุข ท่านผู้ฟังครับ ในตอนเช้าๆ ในตอนที่เราตื่นนอนขึ้นมานั้น ก็อยากที่จะขอให้ลองทบทวนข้อคิดทั้งเก้าข้อนี้ ซึ่งถ้าได้ลองพิจารณาดูให้ดี แล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตแล้ว ชีวิตของท่านนั้นก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ทำให้ได้เจอแต่สิ่งที่สบายใจในทุกๆวัน ในบางครั้งในช่วงชีวิตหนึ่งของเรานั้นก็อาจที่จะต้องมีบ้าง ที่จะต้องมาพบเจอกับช่วงเวลาที่มันเลวร้าย ซึ่งในบางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องรอเวลา รอที่จะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น และถึงแม้ว่ามันจะช้าหรือก็อาจจะนานไปสักหน่อย แต่ทว่าในบางครั้งเราก็อาจที่จะต้องรอและก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ เราก็แค่ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดให้ได้ในทุกวัน ก็ขอให้ได้เชื่อเถอะครับว่าสักวันหนึ่งเรื่องที่มันดีๆ มันก็จะต้องเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอนครับ ก็ขอแค่เราจะต้องอดทนและก็ผ่านเรื่องราวที่มันร้ายไปให้ได้ แล้วในสักวันหนึ่งนั้น เวลามันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางของมันเองครับ และนี่ก็คือทั้งเก้าข้อคิด ซึ่งถ้าคิดได้ในทุกวัน ชีวิตก็จะโชคดีและมีความสุขครับ และก็มีด้วยกันทั้งหมดเก้าข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ท่ามกลางกระแสโต้เถียงร้อนแรงแห่งโลกโซเชียล ทว่าคนที่จะสบายใจที่สุดนั้นก็คือคนที่ได้อ่าน แล้วก็ไม่เข้าไปแสดงความคิดเห็นขัดแย้งใดๆเลย ข้อที่สอง ท่ามกลางคำคมข้อคิดที่ได้สรรหามาแชร์กันอย่างไม่หวาดไม่ไหวบนโลกโซเชียล คนที่จะดำรงตนให้อยู่เป็นสุขได้ ก็คือคนที่เก็บเอาคำคมข้อคิดบางอย่างที่เคยผ่านมา แล้วก็สามารถนำคำคมข้อคิดนั้นมาปรับใช้เข้ากับตนเองได้ มิใช่คนที่แสวงหาคำคมข้อคิดใหม่ๆที่ผ่านตาเข้ามาในทุกวัน แต่ก็กลับไม่สามารถจะนำคำคมข้อคิดนั้นมาปรับใช้กับชีวิตตนเองได้เลยแม้แต่ข้อเดียว ข้อที่สาม ท่ามกลางกระแสกลุ้มใจกับการหาเงิน เพื่อที่จะนำมาใช้ปลดหนี้ก้อนโตให้เร็วที่สุด แต่ทว่าคนที่จะปลดหนี้ได้เร็วที่สุดกว่าใครๆนั้น ไม่ใช่คนที่ตั้งหน้าตั้งตาหาแต่เงินอย่างเดียว แต่ก็กลับเป็นคนที่หยุดการสร้างหนี้ใหม่ขึ้นมาอีกต่างหากครับ ข้อที่สี่ ท่ามกลางกระแสโครงข่ายสื่อสารที่รวดเร็ว ในระดับ สองจี สามจี สี่จี หรือจะเป็น ห้าจี แต่ทว่าคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนั้น ก็คือคนที่ค่อยๆเลือกรับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ และไม่ขาดการติดต่อกับครอบครัวเมื่อมีเหตุที่จำเป็น หาใช่คนที่จมอยู่กับกองขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารครับ ข้อที่ห้า ท่ามกลางกระแสของการแข่งขันเล่าเรียนในการสะสมปริญญา เพื่อแสวงหาความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานและการอยู่ดีกินดี ทว่าคนที่จะสามารถเอาตัวรอดกับภาวะเศรษฐกิจขาลงได้ดีนั้น ส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ รู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบา เข้าใจในหลักโลกธรรม และสามารถที่จะยอมรับทุกความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรู้เท่าทันมากกว่าครับ ข้อที่หก ความทุกข์ที่สาหัสในหมวดของความยากจน ก็คือทุกข์เพราะไม่มีเท่าหลายคนที่ผ่านทุกข์ความไม่มีมาด้วยความขยัน แถมผ่านด่านความทุกข์ที่ไม่พอมาด้วยการอดออม แต่ทว่าก็ต้องกลับมาเป็นทุกข์ ก็เพราะว่ามาติดกับดักที่เอาตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าเขาก็มีมากกว่า และเมื่อใดที่เราสามารถจะหยุดการเปรียบเทียบนี้ได้ ชีวิตของเรานั้นก็จะหลุดจากบ่วงทุกข์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ข้อที่เจ็ด เสื้อที่สวยๆติดติดยศถาบรรดาศักดิ์สูงสุด ก็ย่อมที่จะมาพร้อมกับการติดภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ จนกระทั่งหมดอิสรภาพในการใช้ชีวิตไปในที่สุด แต่ทว่าคนที่เขายิ้มกว้างๆอย่างมีความสุขหลายต่อหลายคนนั้น เขาก็จึงใส่เพียงแค่เสื้อผ้าเก่าๆที่ปราศจากตำแหน่งหรือหัวโขนที่นำมาสวมใส่ หรือใครอีกหลายๆคนที่แม้เขาไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่หรือถอดเสื้อผ้าอยู่ แต่เขาก็กลับยังมีความสุขอยู่ก็มีอยู่มากครับ ก็ขอให้ได้ผ่านอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา มันก็เป็นเพียงแค่บททดสอบของชีวิตก็เท่านั้น และถ้าความสุขเองก็คือคำตอบ การที่เราได้เข้ารับการทดสอบ คำตอบมันก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นครับ ข้อที่แปด คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น ก็คือคนที่จะต้องเข้าใจว่าจะต้องรู้เท่าทันจิตที่กำลังคิดปรุงแต่ง มิใช่คนที่จะไปบังคับจิตให้มันหยุดฟุ้งซ่าน ก็เพราะว่าในทันทีที่เรารู้ทัน ความรู้เท่าทันนี่แหละครับ ที่มันจะหยุดสภาวะความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ และความหลงได้ในทันทีนั่นเองครับ ข้อสุดท้ายในข้อที่เก้า ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ถึงสิ่งที่เป็นทางข้อดีและข้อเสียในตัวของเรา คนที่จะยืนยิ้มเชิดหน้าในสิ่งที่ถูกต้องแห่งตัวตนอยู่ได้ ก็คือคนที่ไม่สนใจไม่ใส่ใจกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาไม่ได้รู้จริง มิใช่คนที่จะไปคอยพยายามที่จะอธิบายให้กับทุกคนได้เข้าใจอย่างเหน็ดเหนื่อย และไม่ว่าเราจะอธิบายไปอย่างไรคนบางคนนั้นเขาก็เลือกจะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อ สิ่งไหนที่มันจริงไม่จริงในตัวของเรานี้ก็มีแต่ตัวเราเองนี่แหละครับที่จะรู้ดีที่สุด ก็ขอให้ทุกๆท่านได้มั่นคงในคุณงามความดีเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ก็มารับฟังกันอีกสักหนึ่งหัวข้อนะครับ ในหัวข้อเรื่อง วาสนาสิบอย่างนี้ถ้าผู้ใดได้มีแล้ว ขอจงได้รักษาไว้ให้ดี ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงเรื่องของวาสนาของแต่ละคนนั้นก็แน่นอนว่าย่อมเป็นสิ่งที่มีไม่เหมือนกัน มีไม่เท่ากันและก็มีความแตกต่างกัน ในบางคนนั้นเขาก็อาจจะได้เคยสั่งสมบุญบารมีเอาไว้มาก เมื่อได้เกิดมาในชาตินี้ก็จึงดูเหมือนว่า เป็นผู้มีความมั่งคั่งมั่นคงมีเงินมีทองมากมาย แต่ทว่าบางคนนั้นก็กลับดูเหมือนว่าชีวิตของตนนี้ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเพียงหาเช้ากินค่ำให้อยู่รอดไปวันๆเท่านั้น ในเรื่องของวาสนานี้ก็ได้รวมถึงหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ทว่าโดยรวมนั้นก็เป็นสิ่งที่เราได้สั่งสมไว้เองทั้งสิ้นครับ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านนั้นก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง กับคำกล่าวที่ว่า แม้คนมีคู่หากว่าไร้วาสนาต่อกันแล้วเมื่อถึงวันหนึ่งก็จำต้องจากกันไปอยู่ดี แต่หากว่ามีวาสนาต่อกัน เคยได้สร้างวาสนาร่วมกันมาแต่กาลก่อน ก็จะได้ครองคู่ชีวิตกันไปจนแก่เฒ่า และคำกล่าวที่ว่าหากเป็นผู้ที่มีวาสนาดีไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ใครเขาได้พบเห็นก็จะเป็นที่รักที่เอ็นดู ซึ่งก็ได้มีการนิยามคำว่าวาสนานี้แตกต่างกันออกไปในอีกหลายบริบท แล้ววาสนาของท่านผู้ฟังล่ะครับเป็นแบบไหน ในวันนี้ผมก็จึงมีเรื่องราวของวาสนาสิบอย่างนำมาท่านผู้ฟังได้พิจารณากัน ว่าหากใครได้มีวาสนาสิบอย่างนี้ก็ขอจงได้รักษามันไว้ให้ดีครับ และถ้าถามว่าคนที่เกิดมาเช่นใดจึงควรจะเรียกว่าเป็นคนมีวาสนาดี คนคนนั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยล้นฟ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ มีบุคลิกรูปลักษณ์ จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีหน้าตาหล่อสวยหรือไม่ จริงๆแล้วนั้นท่านใดที่มีวาสนาครบทั้งสิบข้อดังต่อไปนี้ก็นับได้ว่าท่านเป็นคนที่มีวาสนาดี และก็มีความโชคดีกว่าคนอีกหลายล้านคนในโลกใบนี้แล้วครับ และวาสนาที่ดีในข้อที่หนึ่ง ก็คือที่บ้านไม่มีคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ สอง แม้ไม่เกิดมาร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าขัดสนอดอยากมากนัก สาม ไม่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถูกขังอยู่ในคุก สี่ พ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า ห้า อยู่ในสภาพแวดล้อม อยู่ในสังคม อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีทุรชน หก ไม่มีศัตรูคู่อาฆาต เจ็ด เมื่อจะทำผิดก็มีกัลยาณมิตรคอยให้การแนะนำตักเตือน แปด ข้างกายคนใกล้ชิดไม่มีคนเลวคนพลาญคอยชักชวนไปในทางที่เสื่อม เก้า มีผู้รู้เป็นมิตรสหาย สิบ ทำการใดก็มีคนอุปถัมภ์ และหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่มีครบทั้งสิบข้อนี้ ก็ถือได้ว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีวาสนาดีคนหนึ่ง ถือได้ว่าท่านเป็นคนที่โชคดีมากๆกว่าใครอีกหลายๆคนในโลกใบนี้แล้วครับ และไม่ว่าท่านใดจะมีครบทั้งสิบข้อหรืออาจจะมีบ้างขาดบ้าง หรือจะเป็นคนที่เกิดมาเช่นอะไรก็ตาม ก็ขอจงอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาในวาสนาของตนครับ ก็เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นก็ไม่ได้ง่ายเหมือนในละคร อย่าได้หัวเราะเยาะคนอื่นก็เพราะว่าคนเรานั้นก็ต่างมีสิ่งที่ต้องข้ามผ่าน ในความง่ายของเราเขาก็กลับมองว่าเป็นเรื่องที่ยาก ทว่าในเรื่องที่เป็นความยากของเรานั้น เขาก็กลับมองเป็นเรื่องที่ง่าย คนที่โดดเด่นเป็นสง่าในปัจจุบัน เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้เลยว่าเบื้องหลังของเขาเหล่านั้น อาจจะต้องผ่านความหวานอมขมกลืนมาสักเท่าไหร่ ต่อให้ดูเหมือนว่าเขามีความสุขและก็มีวาสนาที่ดี แต่ทว่าในจิตในใจของเขานั้นก็อาจจะมีสิ่งที่ยากจะอธิบายให้ใครฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของใครก็ต่างไม่ได้ง่ายเลย ฉะนั้นแล้วการที่ไปหัวเราะเยาะคนอื่นก็เปรียบเหมือนกับการหัวเราะเยาะตนเอง และการให้การเคารพคนอื่นก็เหมือนกับการให้การเคารพตนเองครับ จะมีชีวิตใครกันล่ะครับที่จะเพียบพร้อมสมบูรณ์ ชีวิตใครที่จะไม่เคยเหน็บหนาว ใครที่รับประกันได้ว่าชีวิตนี้นั้นจะมีแต่ความสมหวังเสมอไป เมื่อเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็จึงควรที่จะมีความจริงใจมีไมตรีที่ดีต่อกัน คนเรานี้มีชีวิตก็เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ก็จะได้หวังให้ใครมาเข้าใจเรา เพราะในบางครั้งนั้นแม้แต่ตัวเราก็ยังไม่เข้าใจตัวเราเองเลย ในยามที่ทุกข์ในยามที่เหนื่อยล้า ก็จึงจะต้องรู้จักปลอบใจตัวของเราเอง ต่อให้จะไม่มีใครรักแต่เราก็จะต้องเข้มแข็ง แม้ว่าจะไม่มีใครปรบมือให้ก็จะต้องยืดอกแสดงให้เต็มที่ไม่มีใครชื่นชมก็จะต้องรักษาความดีงามไว้ ในยามที่กลัดกลุ้มก็จะต้องรู้จักหาความสุข อย่าได้ทิ้งสุขภาพที่แข็งแรงในยามวุ่นวาย จะต้องรู้จักประมาณตนเองบ้างรู้จักพักผ่อนบ้าง เมื่อรู้ว่าเหนื่อยก็ต้องรู้จักที่จะวางมือ อย่าได้ละทิ้งความสุข บุพเพนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ก็ต้องมีใจต่อกัน มิตรสหายนั้นไม่ใช่คบตามอำเภอใจ แต่จะต้องมีความศรัทธาต่อกัน ความรักไม่ใช่ละครแต่เมื่อมีแล้วก็ต้องรู้จักถนอมรักษา ไม่ใช่จะยังไงก็ได้ แต่จะต้องซื่อสัตย์แล้วก็จะต้องมีความจริงใจต่อกัน ความจริงใจไร้ภาษา ทว่าอยู่ที่รู้จักถนอมอยู่ที่ใจจริงคนเราต่อให้เก่งกล้าก็ต้องพึ่งอาชาฝีเท้าดี ต่อให้สละอุทิศก็จะต้องอยู่ที่ว่าใครสำนึกบุญคุณ ต่อให้อยากที่จะจริงใจก็จะต้องทำให้ถูกที่ก็ต้องให้ถูกคนต่อให้สุภาพนอบน้อม ก็จำจะต้องอยู่กับคนที่รู้คุณค่าครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สิบสิ่งนี้ถ้าเราได้ทิ้งไปแล้วในชีวิตนี้จะไม่ทุกข์อีกเลย ท่านผู้ฟังครับ และสิ่งที่เราควรจะทิ้งในข้อแรกนั้น ก็คือการที่จะต้องทิ้งนิสัยที่เอาแต่โทษคนอื่น ก็เพราะว่าคนเรานั้นหลายต่อหลายคน พอเมื่อเวลาที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นก็มักจะหาใครสักคนมารับผิดชอบ จะต้องคอยโทษคนอื่นอยู่ตลอดไม่เคยที่จะยอมรับว่าเป็นความผิดของตนเอง และสำหรับท่านใดที่มักมีนิสัยเช่นนี้ ก็ขอจงได้หันกลับมาเปลี่ยนความคิดใหม่ มานั่งหาวิธีแก้จะดีกว่า เพราะบางอย่างที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้อีกแล้วครับ สิ่งที่ควรจะทิ้งออกจากชีวิตไปให้ได้ในข้อที่สองก็คือความอิจฉา ก็เพราะว่าความอิจฉาที่ได้เกิดขึ้นนั้นเหตุผลจริงๆแล้ว มันก็คือการที่เรานั้นไปเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตของคนอื่น โดยการที่เรามองในสิ่งที่เราไม่มีแต่เขามี การที่ได้ทำเช่นนี้ก็จะเป็นการทำร้ายตัวของเราเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ก็ขอให้ได้ลองคิดดูว่า หากว่าความสำเร็จของคนอื่น ทำให้เราต้องมานั่งเป็นทุกข์ใจไม่มีความสุขอยู่แบบนี้ และถ้าเป็นอยู่แบบนี้เรื่อยไป ก็จะมีแต่ตัวของเราเองนี่แหละครับที่จะเป็นทุกข์ ข้อที่สามก็คือการทิ้งความกลัวในการจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่เสมอ ก็ขอให้เราได้คิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพบเจอ แม้สถานการณ์ปัจจุบันมันจะแย่สักแค่ไหน ไม่ว่าจะรับมือได้บ้างไม่ได้บ้าง เราอยากที่จะแก้ไขแต่ไม่อยากที่จะเปลี่ยนมัน นั่นก็เป็นเพราะเรากลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือกลัวการที่จะต้องลองอะไรใหม่ๆ แต่ก็ลองคิดดูว่าถ้าเรายังทำในสิ่งเดิมๆ ก็จะไม่ทำให้มีอะไรดีขึ้น ลองมองหาหนทางใหม่ รู้จักที่จะเริ่มต้นใหม่เสียบ้างครับ ข้อที่สี่ ทิ้งการบ่นหรือการตำหนิ แทนที่เราจะบ่นหรือจะตำหนิในเวลาที่เราไม่ได้ดังใจนั้น ก็ขอให้ได้ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ โดยการตั้งสติมองว่าปัญหานี้แท้จริงแล้วมันเกิดจากสิ่งใด และควรจะแก้ไขอย่างไร เมื่อทำได้เช่นนี้ เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ ข้อที่ห้า ทิ้งการทำงานที่มากเกินไป ก็เพราะว่าในบางครั้งนั้น ความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักอย่างหักโหมอยู่อย่างเดียว คนบางคนนั้นให้เวลาเต็มที่กับงาน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่มีเวลาให้กับตนเอง ก็จึงทำให้เสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งคนรอบข้างไป ก็จึงจะต้องรู้จักกับความพอดี รู้จักพอประมาณ ที่สมควรกับกำลังของตนครับ ข้อที่หก ทิ้งความคิดที่ว่าตัวของเราเองนั้นจะต้องถูกต้องเสมอ ก็เพราะว่าไม่มีใครที่จะเก่งไปในทุกเรื่อง และการที่เราจะต้องมานั่งเครียดว่าเราไม่สมบูรณ์แบบนั้น มันก็จะทำให้เราไม่มีทางมีความสุขได้ ก็ขอจงได้ปล่อยวาง และก็ขอให้ยอมรับว่านี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ ข้อที่เจ็ด ทิ้งความเชื่อที่มันจำกัดความสามารถของเรา ก็เพราะว่าบางคนนั้นก็มักจะมีความเชื่อที่ว่าเราทำนู่นไม่ได้ ทำนี่ไม่ได้ และความคิดอย่างนี้ล่ะครับ ที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เรานั้นไม่อาจจะทำในสิ่งที่รักจริงๆ สิ่งที่ท้าทายในเรื่องต่างๆ ก็จะไม่มีทางสำเร็จได้ครับ ข้อที่แปด ทิ้งความคิดที่ว่าทุกๆอย่างนั้นควบคุมได้ คนเราโดยส่วนใหญ่นั้นก็มักที่จะมีความคาดหวังสูงในสิ่งที่ตนได้ทำ ได้คิด ชอบให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปอย่างที่เราคิด แต่ทว่าพอผลลัพธ์มันไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้ ก็จะต้องมานั่งเสียใจ และก็ต้องหมดหวัง หมดกำลังใจไปในที่สุด ที่มันทุกข์มากนั้นก็เพราะว่ามันหวังมากนี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วก็อย่าได้คาดหวังอะไรมากๆ ขอให้ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ เราจะต้องเรียนรู้และก็ต้องแก้ไขปัญหาในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่าในโลกนี้นั้นก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่จะสามารถควบคุมให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการได้ทุกอย่าง ข้อที่เก้า ทิ้งเพื่อนที่มีนิสัยแย่ๆ ก็แน่นอนว่ามนุษย์เรานี้ก็เป็นสัตว์สังคม และก็ได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างค่อนข้างสูง ดังนั้นก็จึงมีคำกล่าวที่ว่าอยากที่จะเป็นคนแบบไหน ก็อยู่ที่ว่าได้ใกล้ชิดกับคนแบบใด ฉะนั้นการที่ได้คบเพื่อนก็ถึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเรามีเพื่อนที่ดีเราก็จะดีไปด้วย แต่หากว่าเรามีเพื่อนที่ไม่ดีในสักวันหนึ่งเราก็จะพลอยแย่ไปด้วยครับ ข้อที่สิบ ทิ้งอดีตที่มันได้ผ่านไปแล้ว อดีตก็คือประสบการณ์ที่มีทั้งดีและก็ไม่ดี มันก็คือสิ่งที่สร้างตัวตนของเรามา แต่มันก็ไม่ควรที่จะเป็นสิ่งที่รวบรวมความเสียใจและเรื่องราวที่ผิดพลาดต่างๆ ที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต อันเป็นสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ และถ้าอดีตนั้นมันทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้ และเมื่อมันได้เป็นแบบนั้น ก็ขอให้ได้ปล่อยวาง และก็ทิ้งมันไปบ้างก็ดีครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ